สวัสดีค่ะ พวกเรานักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/3 โรงเรียนเอือดใหญ่พิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 29 ขอนำเสนอวิดีทัศน์ในเรื่อง มรดกโลก 5 แห่งของประเทศไทย เพื่อเป็นการศึกษาสถานที่ท่องเที่ยว และสถานที่ในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ที่ได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก และเป็นส่วนหนึ่งของการศึกษาวิชา การผลิตสื่อวิดีทัศน์ ประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2563 โดยอาจารย์ภานุวัฒน์อุปมา ดังต่อไปนี้ค่ะ หลายคนอาจจะคุ้นหูหรือเคยได้ยินคำว่า มรดกโลกมาบ้างแล้ว ซึ่งมรดกโลกที่ว่านี้อาจไม่ได้หมายถึงแค่เมืองหรืออนุสาวรีย์เสมอไป แต่รวมไปถึงป่าไม้ ภูเขา ทะเลสาบ หรือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้น และสถานที่ที่จะได้รับขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนั้น จะต้องถูกคัดเลือกจากองค์กรยูเนสโก และในโซนเอเชียนี้เอง ประเทศไทยของเราก็ไม่น้อยหน้า มีสถานที่ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้วมากถึง 5 แห่งด้วยกัน ซึ่งหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนค่ะ โดยประเทศไทยของเราแบ่งประเภทมรดกโลกออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ แหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม และแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติค่ะ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ แหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม มีทั้งหมด 3 แห่งด้วยกันคือ 1. นครประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีพื้นที่ทั้งหมด 1,806 ไร่ 400 ตารางเมตร ขึ้นทะเบียนปีพุทธศักราช 2534 โดยกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองหลวงแห่งที่สองของชาวสยาม ต่อจากสุโขทัย ถูกทำลายโดยกองทัพพม่าในคริสตศตวรรษที่ 18 ซากปรักหักพัง สิ่งก่อสร้างต่างๆ อาทิปราง และอารามขนาดใหญ่ แสดงถึงความงดงามและความเจริญรุ่งเรืองในอดีตนั่นเองค่ะ
Okay.
2. เมืองประวัติศาสตร์สุโขทัยและเมืองบริวาร ตั้งอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยและกำแพงเพชร มีพื้นที่ทั้งหมด 74,075 ไร่ ขึ้นทะเบียนปีพุทธศักราช 2534 โดยสุโขทัยเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของสยาม ในช่วงคริสตศตวรรษที่ 13 และ 14 สิ่งก่อสร้างจำนวนมาก แสดงถึงจุดเริ่มต้นของสถาปัตยกรรมไทย ประกอบด้วยอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย ศรีสัชนาลัย และกำแพงเพชรค่ะ
Okay.
3. แหล่งโบราณคดีบ้านเชียง ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี มีพื้นที่ทั้งหมด 400 ไร่ ขึ้นทะเบียนปีพุทธศักราช 2535 เป็นที่ตั้งถิ่นฐานยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แสดงให้เห็นถึงก้าวสำคัญของวิวัฒนาการทางวัฒนธรรม สังคม และเทคโนโลยีของมนุษย์ อาทิ การเกษตร การผลิต และการใช้โลหะค่ะ ต่อไปเป็นแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติ มีทั้งหมด 2 แห่งด้วยกันคือ 1. เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้ง ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ตาก และอุทัยธานี มีพื้นที่ทั้งหมด 3,888,750 ไร่ ขึ้นทะเบียนปีพุทธศักราช 2534 ซึ่งประกอบด้วยผืนป่าเกือบทุกประเภทที่มีในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เป็นบ้านของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ 77% โดยเฉพาะช้างและเสือ 50% ของนกขนาดใหญ่ และ 33% ของสัตว์มีกระดูกสันหลังที่พบในภูมิภาคนี้นั่นเองค่ะ และ 2. ป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ตั้งอยู่ที่จังหวัดสระบุรี นครราชสีมา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว และบุรีรัมย์ ครอบคลุมไปหลายจังหวัดเลยใช่ไหมคะ แสดงว่าต้องใหญ่มากแน่ๆเลย แต่ยังคงมีพื้นที่น้อยกว่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ทุ่งใหญ่ห้วยขาแข้งค่ะ เพราะมีพื้นที่ทั้งหมด 3,846,875 ไร่ ขึ้นทะเบียนปีพุทธศักราช 2548 ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์กว่า 800 ชนิด ได้แก่ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำนวน 112 สายพันธุ์ รวมทั้งสัตว์น้ำ 2 สายพันธุ์ สัตว์ชนิดนก 392 สายพันธุ์ และสัตว์เลื้อยคลานกว่า 200 สายพันธุ์ มีระบบนิเวศ ป่าเขตร้อนที่สำคัญ ซึ่งสามารถเป็นที่อยู่อาศัยเพื่อการอยู่รอดในระยะยาวของสัตว์สายพันธุ์เหล่านี้ด้วยค่ะ สำหรับแหล่งมรดกโลกของไทยที่ได้รับขึ้นทะเบียนกับองค์กรยูเนสโกตอนนี้มีเพียง 5 แห่งเท่านั้น แต่ปัจจุบันประเทศไทยมีสถานที่ที่ได้รับขึ้นบัญชีรายชื่อเบื้องต้น เพื่อพิจารณาขึ้นทะเบียนเป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมในอนาคต 6 แห่งและแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติ 1 แห่ง รวมทั้งหมด 7 แห่งค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่ได้รับชมวิดีทัศน์ไปแล้ว รู้สึกภูมิใจในประเทศของเรามากใช่ไหมคะ ที่มีสมบัติอันล้ำค่า ควรค่าแก่การอนุรักษ์ รักษาให้อยู่ชั่วลูกชั่วหลานของเราแค่ไหน หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้จากการรับชมวิดีทัศน์ของเรานะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายก้องภพเนื้ออ่อน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3โรงเรียนเอือดใหญ่พิทยาครับ
สวัสดีครับ ผมนายศักดาประกอบแก้ว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3โรงเรียนเอือดใหญ่พิทยาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศ จรลี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3โรงเรียนเอือดใหญ่พิทยาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปัญญาพลมาก ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3โรงเรียนเอือดใหญ่พิทยาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิตา ศรีแก้ว ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3โรงเรียนเอือดใหญ่พิทยาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Auncharee Sangsawang ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3โรงเรียนเอือดใหญ่พิทยาค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธินี บุตรเคน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3โรงเรียนเอือดใหญ่พิทยาค่ะ